ดูดูดูมันไม่ใช่แบบ มันไม่พลาดสักอัน
เออแต่สวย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 มากเลยอ่าอ่า
มันไม่พลาดสักอันนี่ มันยังไม่พลาดสักอัน
Happy birthday to you อ่ะยกให้น้องหน่อยน้องให้น้องหน่อย
เห็นไหมเอาอีกไหมก้มหน้าไปก้มหน้าไป
โอ้ โอ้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 
เกณฑ์มีความสุขมากไหมครับ
มี
ชอบของขวัญไหมครับ
ชอบ
โอ้โหสวัสดีค่ะทุกคน
เจ็ดด้วย
แม่แอนจ้ะ
หัวเก่ง
อ่า
น้องเกณฑ์จ้ะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ออกอากาศเนี่ยตรงกับวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ซึ่งเป็น
เป็นวันอะไร เป็นวันอะไร
วัน Shopping Day ค่ะมาม่าค่ะ
ไม่ใช่ละเป็นวันอะไรบอก
ไม่ใช่อ๋ออ๋อ
ตะโกเก่ง
สิ วันเกิดเก
อ๋อวันเกิดของเกณฑ์นะคะ อันนี้เราก็อัดก่อนล่วงหน้าเหมือนเดิมจะได้ตัดต่อทันนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะทำคลิปปาร์ตี้วันเกิดน้องเกณฑ์กันดีกว่า
เออ
นี่หมาม่าซื้อของมาเต็มเลยเหรอ นี่
ถูกต้อง
โอ้โห อันอลังการนะเนี่ย
อลังการไหม
โอ้โห
นี่จะบอกให้ว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวนี้ จัดงานวันเกิดเนี่ยมันแสนง่ายดายมากเลยถูกป่ะคือจะบอกว่าอันเนี้ยสั่งซื้อมาราคา
ยังไงอะ
สี่สิบเก้า บาทเองป่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
เออ
โอ้ โอ้ถูกจริงๆนะ
ถูก
อันนี้สั่งออนไลน์มานะคะ
ใช
สั่งจาก Shopee มานั่นเอง
่
นี่มีลูกโป่งอันนี้ให้ด้วยเหรอ
อันเนี้ยก็แบบใบหนึ่งสามสิบสี่สิบบาทเนี้ยเธอดูดิ
อันนี้กี่บาทไม่เท่าไหร่ โอ้ดูอลังการงานสร้างนะ
จะบอกให้นะ อย่าไปเสียรู้ให้กับร้านลูกโป่ง
เดี๋ยวคนเขาดูอยู่ก็โกรธเราเออ
เออพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นคือประมาณว่าบางอย่างที่เราแบบสามารถวางแผนเตรียมตัวอะไรยังไงได้อะมันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นแต่มันก็จะมีบางอย่างที่แบบเราต้องพึ่งพาเขาจริงๆนะร้านลูกโป่งอ่ะก็คือแบบเขามี
เออ อ๋อโอเค อ่า
creativity แล้วก็มีแบบใส่ glitter ใส่อะไรเงี้ยคือความ
อ๋อโอเคอ่ะวันนี้นะคะ ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมอวยพรวันเกิดให้
เย้
เกณฑ์กี่ปีแล้วนะสามขวบเหรอ โอเคดูก็เดี๋ยวรอดูความสนุกกันได้นะคะ ตอนนี้น้องเกดน้องกายยังไม่กลับบ้านมาเพราะไปเรียนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวจะทยอยกลับบ้านมาแล้ว ระหว่างนี้แม่แอนจะจัด เตรียมสถานที่ก่อนเนาะ
เธอต้องช่วยฉันด้วยนะ
ดีไหม แล้วใครจะใครใครจะถือกล้อง
เธอต้องช่วยฉันด้วยนะนี่ฉันสูบลูกโป่งวันนี้ทั้งวันจนกล้ามมันขึ้นแล้วเนี่ยฮะ
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะมารับชมกัน นี่อะไรนี่อะไร โอ้ใส่หมวกก่อนเลยเหรอ เอาหล่น
น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
<laughs> เออโอเคอ่ะมาม่าต้องตกแต่งยังไงบ้างเนี่ย วางแผนไว้ยังไง
เดี๋ยวก่อนเยอะมากนะ
เยอะมาก
ตอนแรกเราจะต้องทำพวก backdrop ลูกโป่งให้เสร็จ
ป้าว่านี่เอาผนังด้านนี้ดีกว่า มันคลีนดี
เออ
ดีไหมนะ
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวเราถ่ายเข้าไปอย่างนี้
แล้วถ้าผนังด้านนี้แล้ว
ดีไหม
อ่าโอเคโอเค
ถูกไหม
ถูกก็ถูก
<laughs> ถูกถูก เอ๊ะยังไง
พร้อม
อ่า ตอนนี้นะครับ ปาร์ตี้ของเราก็คืบหน้าไปมากเลย มีคนกินกล้วย <laughs> เกณฑ์กินกล้วยเหรอ ฮะอร่อย
นี่มีอันนี้อีกของเล่น
<laughs> เดินยิ้มหวานเชียว อันนี้มีอะไร อ๋อ มีแว่นตาด้วยนะ โอ้
มีกันกัน
นี่นะไม่พอนี่
<laughs> มีอะไรอีก
มีสายสะพายวันเกิด birthday boy ด้วย
อ๋อคล้องอีกทีหนึ่งเงี้ยเหรอ
ดูสิ
โอ
สายจริงๆมันเป็น้ของผู้ใหญ่สายยาวนี่เราติดสติกเกอร์
อ๋อโอ้โห
โอ้โห ดูปล่อยปล่อยก่อน ปล่อยก่อนอันนี้สายสะพายเจ้าของวันเกิดมันก็จะรู้ว่าเป็นเจ้าของวันเกิด
โอ้ <laughs> อันนี้คือยานอวกาศเหรอ
จรวด
จรวดอืม อ๋อ
เนี่ย สูบอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
จะได้ออกกำลังกายแขนจะได้เล็กลง ไม่ก็แขนก็ได้ใหญ่ขึ้นเอา <laughs> เกณฑ์เกณฑ์ว่าหม่าม้าขยันไหม
ตาหลัง
อ๋อ เกณฑ์เกณฑ์เกิดมากี่ปีแล้วนะ
สองปี
สองปี
ปีวันนี้วันนี้เราจะ bye bye เลขสองกันนะ
เออจะเป็นเลขสามแล้ว
bye bye ชิวชิว
จะเป็นเด็กสามขวบแล้ว เด็กสามขวบนี่ก็คืออหนึ่งเหรอ
จะเป็นพี่อหนึ่งแล้ว
ฮะ จะกลายเป็นปีหน้าก็เป็นอหนึ่งแล้วนะ เออพูดถึงนะแป๊บเดียวเองเนาะ
ยายแก้วนะแก้ว
เออเนี่ยว่าเพิ่งคลอดมาหยกหยกอ๋อยังแบบ
หนู
baby baby
ทำไมเรารู้สึกว่าเพิ่งแบบเพิ่งจะคลอดลูกเพิ่งจะท้องใหญ่มาไม่นาน
เอ อ เออ baby baby อะแป๊บเดียวโอ้โหเดี๋ยวเราก็ค่อยๆกันตกแต่งนะนี่ยังมีพ็อปอีกเยอะเลยแล้วเนี่ยใช่ไหม
นี่อันนี้ทั้งเซตให้ป๊าป๊าดู
อ่านี่เป็น อ๋อนี่เท่านี้โอ
เท่านี้ ร้อยห้าสิบบาท
้ โอ้ถูกจริงถูกจริงอะไรจัง
นี่
เอาละครับตอนนี้นะครับ
มีผู้ช่วยมาเพิ่ม
ขึ้นฉากหลังแล้วน้องกายสวัสดีครับน้องกายกลับบ้านมาแล้ว
นี่
<laughs> อาจจะขึ้นข้างหลังแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวไปช่วยหม่าม้าก่อน
แรงแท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 ง
โอ้โห นี่นี่โอ้โหพอเพิบนี่ตอนนี้เริ่มสวยงามแล้วนะคะ
ยอดมากมาย
อ่าเดี๋ยวเกนเกนเนี่ยต้องเป่าเค้กเลยนะ
อ่า
อ่า
นี่จะบอกว่า คือถุงบีบอะ ทุกคนถ้าใครทำเบเกอรี่ก็จะรู้ใช่ป่าวว่าแบบเขาให้มาแบบเนี้ยมันก็จะบีบได้เป็นแต่เป็นเส้นกลมๆแต่แม่แอนก็แบบว่าเออศึกษาว่าแบบเฮ้ยเราต้องทำยังไงถึงมันออกมาเป็นแบบ มั่วๆเหมือนกลีบดอกไม้ได้ก็เนี่ยตัดเฉียงๆแบบนี้โอ้โหสุดยอดมากก็เดี๋ยวเราจะทำคัพเค้กอันนี้นะคะเพื่อไปวางบนเทียสีน้ำเงินเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวรอดูอีกแป๊บหนึ่งว่าออกมาเนี่ยมันจะรอดสักกี่อันเนาะ
โอ้โหสวยนะเนี่ยดูสิโอ้โห
นี่แล้วคือความลำบากคืออะไรปะ
ไม่ธรรมดาอะไร
ฉันต้อง ดี ไอ วาย หัวบีบไม่มี
<laughs> อ๋อต้องทำเอง
ฉันบีบออกมาเป็นแบบเหมือนดอกไม้ได้
นะนะนะคีโบอีกมา
เฮ้ยคิดดู
คุยอีกคุย
แม่
<laughs> คุย
ดูดูดูมันไม่ใช่แบบมันไม่พลาดสักอันมันไม่พลาดสักอันนี่
เออแต่สวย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 มากเลยอ่าอ่า
มันยังไม่พลาดสักอัน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy Birthday to you อ่ะยกให้น้องหน่อยน้องให้น้องหน่อย
ไหมเอาถูกไหมก้มหน้าไปก้มหน้าไป
โอ้ โอ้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 อ่าตบมือตบมือปีนี้น้องเกณฑ์สามขวบแล้วเหรอ
อัน ใช่
อ่าอ่าคาตะพายด้วยอ่ะ
นะ สายสะพายพร้อมมงกุฎมงมงลงมงลง
ตะพายอะไรคะ <laughs> ไหนมงลงหน่อยหันมาเอาของขวัญให้เกณฑ์ด้วยมีของขวัญด้วยนะปีนี้โอ้
นี่ไงมงมงลง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ยอะไรคะเนี่ยดูสิ
มันคืออะไรบอกป๊าป๊า
อะไร
มันกูแรงกดรถ
โอ้ลานจอดรถเอาเป็นของเล่น
เย็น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 อยากได้ใช่ไหม
จอดรถใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแกะเล่นกันเนาะดีไหมคะม
ใช่ค่ะ
มันมันมีมัน
า
โอ้
มันมีกุ้งปลา
<laughs> เออ
ชอบไหมชอบไหมไหน
นี่มีคนสงสัยแน่นอนสิบสอง สิบสองนี่คืออะไร ก็คือวันที่สิบสองเดือนสิบสองนั่นเองนะคะโอเคก็สามขวบแล้วใครดูอยู่อย่าลืมอวยพรวันเกิดให้น้องเกณฑ์ด้วยนะน้องเกณฑ์อธิษฐานเป็นยังนี่
ใช่แล้ว เย้ ไม่เป็น เออเหรอ
<laughs> พระเจ้า อ่ะเดี๋ยวไปแกะของเล่นกัน แล้วก็ของเล่นของน้องเกณฑ์นะฮะกว่ามันจะเป็นแบบไอ้ที่จอดรถแบบนี้ได้ <laughs> ประมาณเกาหัวยิกๆ อ่ะเดี๋ยว เพื่อประหยัดเวลาในคลิปนะฮะเดี๋ยวขอประกอบก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเล่นกันสุดท้ายโอ้อ่ะตอนนี้นะคะรถขึ้นที่จอดรถเต็มเลยเหรอเกณฑ์ฮะ สนุกไหมกาย
อืม
<laughs> ดีไหมเกณฑ์ ดีเหรอโหนี่เอาขึ้นลิฟต์กันใหญ่เลยเหรอโหแล้วมันจะยังไงอ่ะพอสุดท้ายอ่ะเกณฑ์บอกสิ
มันจะแบบ
จริงๆมันมีไม้กั้นไหมอืม
พร้อมกัน
โอ้โห
แล้วก็มี
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้มีอะไรถ้าสมมุติอะ
มันมันเปิดได้
เข้าได้ไหมอ๋อไม่ได้อ๋อนี่เป็นเก็บรถเฉยๆโอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห
ถูกใจเจนเจน
<laughs> ดีไหมลูก ชอบไหมเกณฑ์ชอบไหม ชอบไหมบอกก่อน ชอบบอกอ๋อชอบนั่งดูใหญ่เลยโอ้
ชอบไหม พอดีเป๊ะ
ดูนั่งจ้อง
อ่านี่ก็เป็นปาร์ตี้วันเกิดของน้องเกณฑ์นะคะเกณฑ์มีความสุขมากไหมครับ
มี
ชอบของขวัญไหมครับ
ก็
โอ้โหมีความสุขที่สุดเลยก็ถ้าใครดูอยู่นะคะก็อย่าลืมอวยพรวันเกิดให้น้องเกล็นของเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ
นะคะ อ่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊าย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
บ๊ายบา
บาย
บ๊ายบาย
ย